เผยภาพโปรโมท Pixel 8a ให้กล้อง AI-mazing พร้อมอัปเดตนาน 7 ปี ล่าสุดได้มีภาพโปรโมทของสมาร์ทโฟนรุ่น Google Pixel 8a ที่เป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็ก แต่สเปคจัดเต็ม เผยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย Pixel 8a ยืนยันจะใช้ชิปประมวลผล Tensor GT ที่รองรับฟีเจอร์กล้องระดับเทพด้วย AI อย่าง AI-mazing ที่รองรับทั้ง Best Take Auto Magic Eraser และ Night Sight ทั้งยังรองรับการโทรที่คมชัด แม้ในขณะที่ผู้โทรอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดัง การชาร์จเร็ว และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 และยังได้รับการอัปเดตความปลอดภัยนานถึง 7 ปี เหมือนกับ Pixel 8 และ Pixel 8 Pro เลยครับ โดยคาดว่ารุ่นนี้จะพร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ ซึ่งใช้เวลา 2 วันหลังจากที่เปิดตัวที่น่าจะเกิดขึ้นในงาน Google I/O วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ครับ นอกจากนี้แล้วสเปคต่างๆของ Pixel 8a จะได้จอแบบ OLED ขนาด 6.1 นิ้ว 90 Hz ให้แรม8 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 118 กิก ให้กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล กับ 13 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ ultra wide และแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 27 วัตต์อีกด้วยครับ